ซี เอส เอส ครับ part สาม part สามนะ ราคาปัจจุบัน สอง บาท ราคาเส้น สองร้อย วันก็ สอง บาทครับ ถ้าเกิดราคาปัจจุบันกับราคาเส้น สองร้อย วันเท่ากัน มุมมองผมยังมองเป็นขึ้นอยู่ ยังมองเป็นขึ้นอยู่นะครับ แต่ถ้าหลุด สอง บาทเมื่อไหร่ก็จะมองเป็นลงนะครับ มองเป็นขึ้นไปก่อนนะนะครับ ซี เอส เอส นะ ตัวนี้ก็เทรดกันบ่อยนะนะครับ รอบใหญ่ภาพใหญ่ของ ซี เอส เอส ครับ รอบใหญ่เราไม่ต้องการดูอะไร เราต้องการดูแต่รอบหุ้นนะครับ แพงสุดของ ซี เอส เอส อยู่ประมาณ แปด บาท ซี เอส เอส เป็นหุ้น ผมถือเป็นหุ้นเก่าเนาะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ครับ ทำราคาแพงสุดไว้ประมาณประมาณ แปด บาท ทำราคาถูกไว้โคตรถูกเศษสตังค์ รอบหุ้น ซี เอส เอส เนี่ยชัดเจน รอบหุ้นจากแพงลงมาถูกและถูกกำลังจะไปแพง ถูกกำลังจะไปแพงนะนะครับ เดี๋ยวดูค่าแน่นอนหน่อยถูกเท่าไหร่ ถูกสุดของ ซี เอส เอส อยู่ หกสิบ ตังค์ แพงสุดของ ซี เอส เอส อยู่ แปด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ซึ่งแน่นอนครับ เมื่อเราวางครึ่งทาง ครึ่งทางก็จะได้ประมาณ สี่ บาท สี่สิบสอง ตังค์ สอง บาทตรงนี้จึงเป็นโซนถูกในภาพใหญ่ และรอบหุ้นก็เข้าเกณฑ์ด้วยจากถูกไปแพง ถูกไหม โซนถูกก็ใต้ สี่ บาท สี่สิบสอง ตังค์ถึง หกสิบ ตังค์ โซนแพงก็เหนือ สี่ บาท สี่สิบสอง ตังค์ถึง แปด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ประมาณนี้ ซี เอส เอส ในภาพใหญ่นะครับ อ่ะ ปรับเป็น day ย่อกราฟ ได้อะไรไปบ้างละ ได้เทรนไปแล้ว ราคาอาจจะคาบเกี่ยวกันระหว่างราคาปัจจุบันกับราคาเส้น สองร้อย วัน แต่ผมจะอาจไปมองเป็นขึ้นอยู่ มองเป็นขึ้นอยู่นะครับ รอบหุ้นในภาพใหญ่เป็นหุ้นเก่านะครับ รอบหุ้นจากถูกกำลังจะไปแพง แพงโคตรแพงครับ เออ นะครับ โคตรแพงเลยครับ เขาลงมาจากที่สูงมากๆนะ ซี เอส เอส เข้าเกณฑ์ เทรนโอเค รอบหุ้นโอเค ต่อไปมาดูใน day มาดูว่า ปรับฐานไป หกสิบ ตังค์ ต้นเทรนจ๋าของ ซี เอส เอส อยู่ประมาณ บาทยี่สิบถึงบาทเจ็ดสิบซึ่งแน่นอนสองบาทก็ไม่ควรปั้นสองบาทก็ไม่ควรปั้นคุณอย่าลืมนะกรอบต้นเทนจ๋ามันมีกรอบแนวรับกับแนวต้าน ถึงแม้หุ้นตัวนั้นจะลงไปแตะแนวต้านของต้นเทนจ๋าผมก็ยังไม่เข้าอยู่ดี ผมก็ยังไม่วางแผนเข้าอยู่ดีผมต้องวางแผนเข้าถึงแม้จะเป็นต้นเทนจ๋าจำไว้ก่อน ถึงแม้จะเป็นหุ้นต้นเทนจ๋าผมก็จะวางแผนเข้าในโซนแนวรับของต้นเทนจ๋าอยู่ดี ถ้าเป็นหุ้นต้นเทนจ๋านะนะครับ ลบก่อน กรอบปัจจุบันโหกรอบปัจจุบัน ซี เอส นี่ไกลมากไกลมากนะครับ กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวต้านในกรอบปัจจุบันแนวรับในกรอบปัจจุบันถูกไหมนะครับ แต่ถ้าคนบอกว่าขอเล่นกรอบสั้นๆได้ไหม เล่นเก็งกำไรสั้นๆเองขอเป็นกรอบนี้ได้ไหม กรอบปัจจุบัน แบบนี้ได้ไหมแบบนี้ได้ไหม กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้าแนวต้านในกรอบปัจจุบันแนวรับในกรอบปัจจุบันก็ได้เหมือนกัน ก็ได้เหมือนกันหรือคนบอกว่าขอใกล้กว่านี้อีกขอใกล้กว่านี้ กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้าแนวต้านในกรอบปัจจุบันแนวรับในกรอบปัจจุบันก็ได้เช่นกัน ก็ได้เช่นกันนะครับก็จะมาบอกว่าอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะวางแผนตรงนี้ก็ได้นะครับหรือเราจะวางแผนกรอบใหญ่ก็ได้ แต่ผมอะวันนี้นะวันนี้นะ เหตุผลที่ อัพ ซี เอ็น เอส เนี่ยไม่ใช่อะไรเหตุผลพอๆกับ เอฟ เอ เอ็น ซี วาย คือมันเหมือน pattern กลับตัวผมก็เลยจะมาวาดให้ดูด้วย แล้วก็จะมาวางแผนเทรด ซี เอส เอส ให้ด้วยแต่ผมบอกก่อนผมวางแผนเทรด ซี เอส เอส เนี่ย ผมมองภาพใหญ่นะไม่ได้มองกรอบสั้นแบบนี้นะครับ ผมมองกรอบนี้ แนวต้านในกรอบปัจจุบันแนวรับในกรอบปัจจุบันมองแบบนี้นะครับเพราะผมมองว่าหุ้นตัวนี้ ถือว่าเป็นหุ้นดีสำหรับผมหนึ่งตัวนะครับแต่เผอิญเราไม่ได้ราคาต้นเทนจ๋าแต่ก็มาสามารถเทรดเก็งกำไรได้นะครับ แนวต้านในกรอบปัจจุบันของ ซี เอส เอส สองบาทเจ็ดสิบตังค์แนวรับในกรอบปัจจุบันของ ซี เอส เอส บาทเจ็ดสิบเจ็ดตังค์ ครึ่งทางเท่าไหร่ สองบาทยี่สิบสี่ อันนี้ part สองใช่ไหมผมจำไม่ผิดใช่ไหมนะครับอ่ะประมาณนี้ขยายก่อน อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับคุณสังเกตได้ว่าตัวนี้ยังอยู่โซนแนวรับในกรอบปัจจุบันคือใต้สองบาทยี่สิบสี่ตังค์ถึงบาทเจ็ดสิบเจ็ดตังค์โซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันของ ซี เอส คือเหนือสองบาทยี่สิบสี่ตังค์ถึงสองบาทเจ็ดสิบตังค์ซึ่งขึ้นไปไม่เคยผ่าน สามรอบแล้วจ้าอ่าประมาณนี้นะ หนึ่ง สอง สามไม่เคยผ่านแปลว่ามีคนเทรดสั้นๆเยอะ เทรดสั้นๆเยอะพอไปถึงค่ากลางก็ขายพอไปถึงค่ากลางก็ขายแต่ตอนนี้เขาเริ่มยกโลมาสวยแล้วเนี่ย ยกโลยกโลยกโลมาสวยแล้วโอกาสครั้งนี้ดูซิว่าจะเบรกสองบาทยี่สิบสี่ตังค์ผ่านไหมนะครับ แนวรับแรกคือโลของแท่งเทียนปัจจุบันครับผมมองไม่เห็นเลย เดี๋ยวนะขยายก่อน เมื่อวานเขาวิ่งแคบๆครับ แนวรับแรกคือโลของแท่งเทียนปัจจุบันครับสองบาท แนวต้านแรกคือไฮของแท่งเทียนปัจจุบันครับ สองบาทสองตังค์โอ้โหวิ่งโคตรแคบนะครับ อืมวิ่งโคตรแคบนะครับ แนวรับหลังพิงฝา บาทเก้าสิบแปดตังค์ พอแล้วพอถ้าหลุดบาทเก้าสิบแปดเนี่ยโอกาสจะวิ่งมาหาบาทเก้าสิบจุด stop loss มันจะไกลไปนะครับ แนวต้านแรกสองบาทสองตังค์แนวต้านถัดไปสองบาทหกตังค์แนวต้านถัดไป สองบาทสิบตังค์แนวต้านถัดไป สองบาทสิบแปดตังค์ถ้าคุณเห็นว่าสองบาทสิบตังค์กับสองบาทสิบแปดตังค์มันไกลไปใช่ไหมคุณก็ใช้หัวแท่งเทียนหัวนี้ก็ได้เป็นแนวต้านสองบาทสิบสี่ตังค์ก่อนแนวต้านสองบาทสิบแปดตังค์แนวต้านถัดไปจากสองบาทสิบแปดตังค์เป็นแนวต้านค่ากลางไปเลยสองบาทยี่สิบสี่สตางค์ครับ จุด stop loss เรา บาทเก้าสิบแปดเนาะบาทเก้าสิบแปดนะครับเพราะเดี๋ยวผมจะบอกว่าเหตุผลคืออะไรนะครับ ถ้ามันไม่หลุดบาทเก้าสิบแปด แล้วกลับไปเบรก สองบาทหกตังค์ได้ สองบาทสิบตังค์ได้ แล้วขึ้นไปเรื่อยๆนะขึ้นไปชนสองบาทยี่สิบสี่ตังค์ได้โอเค จุดนั้นอาจจะมีย่อบ้างไม่ว่ากันแต่ย่อมาเนี่ยย่อมาเนี่ยย่อมาไม่ควรหลุด สองบาทหกตังค์ สองบาทสองตังค์แล้วกลับไปเบรกสองบาทยี่สิบสี่ตังค์ได้เนี่ย แนวต้านถัดไป สองบาทสามสิบตังค์คือวอลลุ่มมันต้องเยอะอะมันต้องสิบล้านยี่สิบล้านห้าสิบล้านอ่าในโซนแนวต้านโซนเหนือสองบาทยี่สิบสี่นะนะครับ มันถึงจะขึ้นได้มันเออนะครับแนวต้านถัดไปจากสองบาทสามสิบ สองบาทสามสิบหก แนวต้านถัดไปจากสองบาทสามสิบหก สองบาทสี่สิบแปดตังค์ถ้ามันห่างกันไป ระหว่างสองบาทสามสิบหกกับสองบาทสี่สิบแปดใช่ไหม คุณก็หาตัวขั้นมาครับ สองบาทสี่สิบสองก็ได้นะครับ และในกรณีที่แบบ volume แรงๆ volume แรงๆนะแต่จริงๆแล้วแถวๆสองบาทสี่สิบแปดเนี่ยหรือเหนือสองบาทสามสิบขึ้นไปเนี่ยก็เป็นโซนขายแล้วนะก็ต้องระวังนิดนึงนะครับแต่ถ้ามัน volume แรงๆเบรกสองบาทสี่สิบแปดได้ครับก็จะขึ้นไปหาโซนแนวต้านอีกสองบาทหกสิบแนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ ซี เอส Part สองคือสองบาทเจ็ดสิบตังค์ ประมาณนี้นะนะครับ แต่ตอนนี้เราวางแผนไว้เล่นรอบเก็งกำไรครับจุด stop loss อยู่ที่บาทเก้าสิบแปดบาทเก้าสิบแปดเนาะนะครับ Buy Sell สรุปแผนเล่นรอบเก็งกำไร ซี เอส เอส ครับเป็นหุ้นดีนะแต่ไม่ได้ราคาต้นเทรนจ๋าก็เลย ไม่ปั้นพอร์ตนะครับ ซี เอส เอส วางแผนเป็นเก็งกำไรเล่นรอบนะครับเพราะไม่สามารถได้ราคาต้นเทรนจ๋านะครับเราจึงวางแผนไว้เล่นรอบเก็งกำไรนะนะครับแผน ซี เอส เอส Part สาม แนวรับ Stop Loss ใช้เป็นแนวรับหลังพิงฝาด้วยคือบาทเก้าสิบแปดไม่ควรหลุดแล้วนะครับพอถ้าหลุดมันจะไปหาบาทเก้าสิบไงนะครับก็ขาดทุนมันจะเยอะเกินไปไม่คุ้มเสี่ยงไม่คุ้มเสี่ยงนะครับแนวต้านแรกสองบาทสองตังค์ผ่านได้เจอกันสองบาทหกตังค์สองบาทสิบตังค์สองบาทสิบสี่ตังค์สองบาทสิบแปดตังค์แนวต้านค่ากลางสองบาทยี่สิบสี่ตังค์ตรงนี้ควรจะ พักตัวก่อนย่อตัวย่อตัวนะครับเพราะมันมีตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหม ที่มันเคยชนแล้วไม่ผ่านนะครับผมจึงมองว่าคงไม่ได้ผ่านสองบาทยี่สิบสี่ตังค์ไปง่ายๆนะครับถ้า volume ไม่แบบยี่สิบล้านห้าสิบล้านอะไรประมาณนี้นะครับคงไม่ได้ผ่านไปได้ง่ายตรงสองบาทยี่สิบสี่ตังค์แต่ถ้าชนสองบาทยี่สิบตังค์แล้วย่อตัวลงมาไม่หลุดสองบาทหกตังค์ไม่หลุดสองบาทสิบตังค์โอกาสขึ้นต่อ ถ้าผ่านไปได้อีกหนึ่งรอบคือย่อไม่หลุดสองบาทหกตังค์ไม่หลุดสองบาทสิบตังค์กลับไปเบรกสองบาทยี่สิบสี่ตังค์ได้แนวต้านถัดไปสองบาทสามสิบตังค์สองบาทสามสิบหกตังค์สองบาทสี่สิบสองตังค์สองบาทสี่สิบแปดตังค์สองบาทหกสิบตังค์แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ ซี เอส Part สามคือสองบาทเจ็ดสิบตังค์จ้านะครับจะบอกก่อนว่าโซนขายมันเนี่ยโซนขายของ ซี เอส เนี่ยมันเหนือสองบาทสามสิบ สองบาทสามสิบหกมันเป็นโซนขายแล้วนะเพราะเป็นโซนแนวต้านไปแล้วนะครับแต่คุณต้องดู volume ด้วยนะว่า volume ตอนนั้นมันเยอะขนาดไหนถ้า volume มันเยอะๆยี่สิบล้านห้าสิบล้านเนี่ยเขามีโอกาสดันขึ้นต่อได้เรื่อยๆนะครับแต่คุณต้องวางแผน take กำไรด้วย stop loss ด้วยยก stop loss ด้วยนะครับสำหรับคนทุนต่ำถูกไหมนะครับอ่ามาดูเหตุผล ในการ up ซี เอส เอส ครับอันนี้แผนจบไปแล้วนะครับลบ ลบเส้น เส้นยังไม่ต้องลบแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผม วาด step ขึ้นย่อขึ้นย่อให้ดูอ่าว่าผมมองยังไงเนาะว่าผมมองยังไงใช่ไหม ผมมองไปที่สองบาทยี่สิบสี่ตังค์ก่อนถูกปะ ว่ามันจะย่อนะสองบาทยี่สิบสี่ สองบาทสามสิบประมาณนี้นะครับคือมองไปที่ยอดนี้ก่อน ว่ามันจะไม่ได้ผ่านง่ายๆนะครับ ตอนนี้ ซี เอส เอส เนี่ย คล้ายๆนะคล้ายๆทำ pattern กับตัวคือพักฐานตรงนี้เรียบร้อย ถูกไหม ขึ้น ย่ออ่าขึ้นย่อนะขึ้นย่อนะ ควรจะขึ้นไป test ตรงนี้ตึม แล้วอาจจะย่อ แล้วก็มองไป test ตรงนี้ก่อน มองประมาณนี้นะมองประมาณนี้นะนะครับเอาใหม่นะ พักฐานตรงนี้แนวต้านมองอยู่นี่นะนะครับ ขึ้นย่อขึ้นย่อตรงนี้แล้วอาจจะไปชน แถวแถวสองบาทยี่สิบสี่กับสองบาทสามสิบสตางค์ได้ คือมองเป็น pattern กลับตัวถ้ากลับมายืนเหนือสองบาทสองตังค์ได้แล้วปิดเขียว มุมมองจะเป็นการขึ้นต่อแล้วจะเป็น pattern กลับตัวทันทีใน ซี เอส เอส Part สาม นะครับ อ่ะดูแรงขึ้นหน่อย ลบเส้นนะ ดูแรงขึ้นหน่อยครับ ตีเส้นเทรนเส้นกดของ ซี เอส เอส ดูซิ จากยอดสูงๆเลยนะครับ อืมนะครับ โอ้ ถ้าเป็นแรงเส้นเทรนเส้นกดนะ ต้องเหนือสองบาทยี่สิบเลยครับต้องเหนือสองบาทยี่สิบเลยนะครับ ถึงจะแบบ กลับไปขึ้นแบบแข็งแรงได้นะนะครับ ไกลไปไกลไปตรงนั้นมันเป็นโซนจะย่อแล้ว นะครับ มันเป็นโซนจะย่อแล้วนะครับมองดูนะนะครับ ถ้าเกิดเราตีเส้นเทรนเส้นกดอีกสักเส้น ตีเสริมตีเสริมนะครับดูแรงขึ้นดูแรงขึ้นนะครับ เส้นเทรนเส้นกดเส้นแรกก่อนเส้นบนสุดนะผมจะนับเป็นเส้นแรก แล้วเรามองฐานตรงนี้ถูกป่ะ เรามองฐานที่บาทเก้าสิบบาทเก้าสิบนะครับ ต้องยืน ต้องยืนประมาณสองบาทห้าตังค์ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ ต้องยืนประมาณสองบาทห้าตังค์ถึงจะเริ่มขึ้นได้ดีอ่าถึงจะเริ่มขึ้นได้ดีนะครับก็เลยบอกก่อนว่าจะประมาณนี้เราจะประมาณนี้ที่เราจะมองมองกันไว้นะครับอืม pattern การขึ้นก็ เดี๋ยววาดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ขึ้น ย่อ ขึ้นย่อแล้วก็มาชนแถวแถวสองบาทยี่สิบสี่ตังค์สองบาทสามสิบตังค์เนาะนะครับ หุ้นขึ้น ไม่ไล่ รอหุ้นย่อ ถึงจะวางแผนเข้ามันจะปลอดภัยกว่า แล้วอย่าลืมวาง stop loss ด้วยนะครับ CSS Part สาม ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ
แจ้งสมาชิกที่ต้องการใช้ระบบกราฟ S Pen Mobile ครับ แบบกราฟที่ผมใช้ในช่องอะ่ะ เผื่อบางคนที่เขาแบบว่าอยากใช้เห็นมันชัดดีตีเส้นง่ายหรือว่าอยากทำกราฟตามผมเออนะครับ ให้สมาชิกหรือ เอฟ ซี ของช่องครับ ที่ยังไม่มีระบบกราฟ S Pen Mobile ใช้ คุณสามารถติดต่อโบรกของช่องได้โบรกของช่องเป็นโบรก ยู โอ บี Marketing ชื่อน้องโอ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด ห้า หก เบอร์น้องโอนะ ให้โทรไปก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อย add ไลน์คุยกันนะครับ นะครับ นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้โบรกของ ยู โอ บี เนี่ยยังไม่มี S Pen Mobile ให้ใช้ก็ตาม แต่น้องโอสามารถแก้ไขได้ในการที่โบกเปิดร่วมกับ ซี จี เอส แล้วใช้ S Pen Mobile ได้ คุณจะเทรดพอร์ตไหน คุณจะเทรด ยู โอ บี หรือคุณจะเทรด ซี จี เอส เป็นการสนับสนุนช่องทั้งคู่ ขอให้เป็นการเปิดบัญชีผ่าน Marketing ชื่อน้องโอก็พอ แค่นั้นผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ
สมาชิกหรือว่า เอฟ ซี ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรกที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา ไลน์ ไอ ดี นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอ นะครับ ชื่อน้องโอนะ โบรก ยู โอ บี ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ อืม นะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอ และน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี ที เฟก นะครับ อืม นะครับ